ราศีธนูนั้นเป็นราศีที่สนุกที่สุดมันที่สุดนะแล้วก็เป็นราศีที่มีน้ำใจคือคตินะรักสนุกนะสายเปย์เสียสละแล้วก็มีความเรียกชื่นชอบในการที่จะทำกิจกรรมบันเทิงทุกรูปแบบดังนั้นนะคนที่อยู่ใกล้ๆราศีธนูถ้าเป็นผู้ชายนะผู้ชายราศีธนูเนี่ยเขานำไปเที่ยวเลย อยากจะกินที่ไหนจะเที่ยวที่ไหนทำอะไรเฮฮาเนี่ยเขาจะเป็นคนที่เรียกว่ารู้หมดทุกอย่างเพราะว่าตัวเองชอบอยู่แล้วไงนั้นถ้าเรานึกถึงใครสักคนหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มแล้วก็จะพาไปสนุกสนานเนี่ย รู้หมดเลยว่าอะไรที่ไหนอย่างไรต้องวางแผนยังไงราศีธนูนะทีนี้ หลายๆคนที่เกิดราศีธนูเนี่ย เราจะเห็นว่าอยู่ในวงการบันเทิงแล้วก็ประสบความสำเร็จสูงเพราะว่าเขาชอบที่จะทำให้คนมีความสุขชอบที่จะสนุกอยู่แล้วนะดังนั้นเราก็ให้รู้ว่าถ้าเป็นชายราศีธนูเนี่ยนะ ให้รู้เลยว่าสิ่งนี้เป็นสมบัติติดตัวเราที่เราจะสามารถนำพาชีวิตเนี่ยไปให้เป็นคนมีเสน่ห์และรับความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานได้ไม่ยากบางทีจะทำอะไรให้มันสำเร็จเนี่ยมันอาจจะเริ่มจากความสนุกทำให้มันสนุกมีใจรักก่อนแล้วคนอื่นเขารู้สึกว่าอยากจะทำด้วยอยากจะทำตามในที่สุดเลยชาวราศีธนูเนี่ยก็อาจจะได้รับความสุขกับความสำเร็จไปพร้อมๆกันแล้วก็ตลอดตั้งแต่เล็กๆมาจนโตเลยถ้าเกิดเป็นสาวๆราศีธนูนะ สาวๆราศีธนูนะแน่นอนก็เป็นคนที่ ทำอะไรแบบสนุกสนานหัวเราะเสียงดังนะร่าเริงทำอะไรแบบสนุกไม่ชอบเก็บเรื่องอะไรมาคิดแบบว่าเหมือนกับว่าวุ่นวายมากคือถ้าเกิดว่าคิดไปในทำนองที่ ร่าเริงแจ่มใสสนุกสนานเนี่ยมากกว่าจะไปเหมือนกับว่าซึมเศร้าหรือคิดเล็กคิดน้อยสาวราศีธนูนะไม่สู้เอาเวลาไปเที่ยวไปสนุกสนานไปทำอะไรแบบที่ร่าเริงแจ่มใสดีกว่าถ้าเกิดว่าจะเจาะลึกเข้าไปนะ การที่สาวราศีธนูเขาชอบที่จะไปท่องเที่ยวหรือไป พบเจอกับคนมากๆมันทำให้เขาเนี่ยเกิดทักษะ ในการที่เข้าใจจิตใจคน คล้ายกับว่าเขาไปเจอคนมาเยอะ เขาไปเห็นมาเยอะว่าถ้าคนคิดแบบนี้ เขาจะพูดแบบนี้ อ๋อแสดงว่าคนที่พูดแบบนี้แสดงว่าลึกๆแล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่มีความรู้สึกในใจนี้ก็พอเข้าใจความรู้สึกเขาได้สาวราศีธนูจึงสามารถที่จะตอบรับไมตรีนะแล้วก็เลือกคนได้ดีอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นสิ่งสำคัญมากนะเพราะว่า ในบรรดา12ราศีนะสาวราศีธนูอ่ะดูเหมือนจะมีญาณหยั่งรู้ว่าคนนี้เป็นยังไงที่จริงไม่ใช่ญาณหยั่งรู้หรอกเป็นประสบการณ์ที่เขาอะเก็บสะสมมาโดยไม่รู้ตัวว่า เวลาที่คนเนี่ยเขาทำแบบนี้เนี่ยเขาอะมีอะไรอยู่ในใจดังนั้นเนี่ย สาวราศีธนูจึงเป็นสาวราศีที่ มีคนที่เข้ามาเสนอไมตรีแต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ย จะสามารถพิชิตใจได้ ถ้าเกิดว่าจะให้เลือกนะ สาวราศีธนูนั้นน่ะจะต้องเป็นคนที่เลือกคู่ด้วยตนเอง คือหลายต่อหลายครั้งเราจะพบว่าสาวราศีธนูถ้าถูกใจนะ เปิดฉากเองเลย เพราะว่าตัวเองอ่ะรู้จักคนอื่นอ่ะดีนะมากกว่าที่เขารู้จักตัวเองด้วยซ้ำนะ ดังนั้นถ้าเราจะ พูดถึงนะคนที่จะต้องมีไว้นะ ในกลุ่มเพื่อนในสังคมเนี่ยให้นึกถึงราศีธนู เพราะว่าเขาเต็มไปด้วยพลังงาน เต็มไปด้วยความสุข แล้วที่สำคัญคือเขาเนี่ยจะเป็นคนที่ คิดบวกนะอยู่ในทุกๆมุมมองที่บางทีชีวิตมันก็มีอะไรที่เครียดบ้างอะไรบ้าง ถ้าเรานึกถึงราศีธนูเราจะรู้ว่าเขาเป็นเหมือนที่พึ่งทางใจคนหนึ่ง ที่จะทำให้บรรยากาศเนี่ยทั้งเรื่องที่บ้านนะที่ทำงานหรือแม้แต่สังคมมันดีขึ้น หลายต่อหลายคนก็ประสบความสำเร็จในวงการบันเทิงนะเพราะว่าชอบนำความบันเทิงไปสู่ผู้อื่น คนราศีธนูนะไม่ว่าชายหญิงวันหนึ่ง ถ้ามีโอกาสได้พบกับอาจารย์นะบอกอาจารย์เลย ขอลงพิธีกรรม ที่เรียกว่าทองมหามงคล108เพื่อดึงเอาศักยภาพในตัวออกมาได้สูงสุด การลงพิธีกรรมนั้นเน่ะเป็นการเอาพลังงานเข้าไปดึงเอาพลังแห่งความมีมหาเสน่ห์ของตัวเราออกมา เพื่อให้ได้รับโอกาสที่พิเศษเหนือคนอื่น พลังแห่งการมีเมตตาบารมี คือลูกค้าผู้หลักผู้ใหญ่คนทั่วไป รักใคร่เอ็นดู อยากจะสนับสนุนและสุดท้าย พลังในการเรียกทรัพย์ให้เข้ามาในชีวิต ก็จะทำให้คนที่เกิดราศีธนูได้เอาพลังที่อาจารย์มอบให้ไปในพิธีกรรมทองมหามงคล108นั้นไปสร้างตัวไปสร้างครอบครัว ไปทำให้ชีวิตเนี่ยมีความสุขความสำเร็จมากที่สุด แล้ววันหนึ่งเราจะได้พบกัน มันจะเป็นวันที่เปลี่ยนชีวิตของเราไปนะ ให้จำเอาไว้ว่าพิธีกรรมนี้เป็นพิธีกรรมสำคัญที่จะเปลี่ยนชีวิตเราไป ทองมหามงคล108